พบกับเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ พร้อมด้วยนิวชัยพลจูเลี่ยนพูพาร์ตกับ ห้า เส้นทางและ ยี่สิบห้า สถานที่ ที่จะพาคุณไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ ความเชื่อ วิถีชีวิต อาหาร และภูมิปัญญา ของผู้คนณจังหวัดชายแดนเบื้องบุรพา ในรายการท่องเที่ยวสระแก้วคุ้มค่า ห้าห้าห้า ซีซั่น สอง
กลับมาพบกับผมครับนิวเชียร์พลอีกครั้งหนึ่งครับกับการออกเดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ครับที่จะทำให้ผมและคุณหลงรักในธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับผ่านเส้นทางการท่องเที่ยวสระแก้วคุ้มค่า ห้าห้าห้า ซีซั่นที่สองใน อี พี ที่หกนี้ครับซึ่งถือว่าเป็น อี พี สุดท้ายครับที่เราจะออกเดินทางในเส้นทางธรรมชาติกันครับแน่นอนครับว่าที่สุดท้ายครับเป็นที่ไหนไปไม่ได้ครับนอกจากที่นี่เลยครับอุทยานแห่งชาติปางสีดาครับส่วนหนึ่งของผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นผืนป่าที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่สองของประเทศไทยครับ ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปด้านในกันครับผมแนะนำทุกคนเลยว่าควรจะมาที่นี่ก่อนครับที่นี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับที่นี่จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของที่นี่ครับรวมไปถึงนิทรรศการครับที่จะให้ความรู้กับเราครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนครับที่สนใจในด้านชีววิทยานั่นเองรวมไปถึงบางจุดในอุทยานแห่งชาติปางสีดาแห่งนี้ครับจำเป็นต้องมีเจ้าหน้าที่พาเราไปครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเอง และแน่นอนครับวันนี้ผมก็ได้นัดกับพี่ผู้พิทักษ์ป่าไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่เจ้าหน้าที่จะพาเราไปพบกับความมหัศจรรย์ของผืนป่าแห่งนี้ครับผมนัดพี่เขาไว้ที่น้ำตกปางสีดาซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ครับแต่ตอนนี้เวลายังเหลือครับผมขอไปสัมผัสกับความสวยงามของน้ำตกปางสีดาก่อนที่จะพบกับพี่ราเชนกันครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่น้ำตกปางสีดาครับอยู่ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประมาณ แปดร้อย เมตรครับเราจะได้พบกับน้ำตกสูงกว่า สิบ เมตรท่ามกลางความร่มรื่นของธรรมชาติครับคงไม่พ้นครับที่ผมจะลงไปสัมผัสกับความสดชื่นจากน้ำตกแห่งนี้อย่างแน่นอนครับ โอ้โห บรรยากาศของที่นี่ครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมพร้อมแล้วครับ ที่จะออกไปศึกษาเส้นทางทางธรรมชาติของทุ่งหญ้าบุตาปอดครับ ถึงแม้ผมจะรู้ว่ามันอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าผมก็อยากจะไปสัมผัส และอยากจะไปเห็นสัตว์ป่าในทุ่งหญ้าบริเวณนั้นด้วยตาของผมเองครับ และตอนนี้พี่เจ้าหน้าที่ที่ผมนัดไว้ก็พร้อมอยู่แล้วครับถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ พี่นัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมพร้อมแล้วครับพี่
โอเคครับ ไปกันเลยครับ
ไปครับ
ก็จะเป็นการนั่งพูดคุยกันข้างกองไฟมากกว่าครับน้องนิว ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่างคนกรุงเทพกับคนที่อยู่ในป่าจริงๆ ได้นอนฟังเสียงหัวใจตัวเองนี่คือสิ่งสำคัญ
จริงเลยพี่
<laughs> นี่คือสิ่งสำคัญ
จริง ผมนะ ผมชอบเดินป่าเพราะอย่างนี้แหละ จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรื่องธรรมชาติเรื่องเห็นอย่างอื่น รู้อย่างอื่นมากขึ้นด้วยนะ สุดท้ายมันรู้ตัวเองมากขึ้นนะ
ใช่ ใช่
มันแบบคนเราแบบรู้ทุกอย่างรู้นู่นรู้นี่หาได้หมดแต่ยกเว้น รู้จักตัวเองเนี่ยน้อยสุดนะ
ดีมากครับ
รู้จักตัวเองน้อยสุดจริงๆ แล้วพอไปเดินป่าเดินอะไรมันแบบทำให้เราได้ได้ได้รู้ตัวเองมากขึ้นจริงๆ
จะเป็นรอยหมูป่านิวเนี่ยลักษณะเนี่ยก็ย่ำไว้น่าจะย่ำเมื่อคืน
นี่
ใช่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 เนี่ยเนี่ยรอยรอยค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็จะแยกได้
นี่นี่นี่พี่กีบมันนี้เหรอพี่
ใช่ครับหมูป่ารอยกีบแต่ว่าตัวตีนเราจะใช้คำว่าตีนนะ
ครับ
กับกับกับรอยร่องรอยสัตว์ป่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ หมูป่าก็จะมีกีบข้างหลังที่ชัดเจนก็ทิ่มลงมากับดินอย่างเงี้ยให้เห็น
อืม
อ่าก็จะเรียกว่าเล็บเล็กๆข้างหลังของเขาเนี่ยเนี่ยเขาจะทิ่มลงมาลักษณะนี้
ครับ อืม
อีกสักหน่อยเราจะถึงโป่งแล้วไปตรงนี้ก็เปรียบเหมือนลานกิจกรรมหนึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าโป่งคือดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะมีบริเวณโป่งโป่งอยู่แล้วซึ่งโป่งก็คืออ่าบริเวณที่มีสารอาหารที่สัตว์ป่ากินพืชเนี่ยเขาต้องการอย่างพวกกระทิงวัวแดงเก้งกวางสัตว์เท้ากีบกินพืชทุกอย่างจะต้องกินจะต้องกินโป่งเพราะว่าจะเข้าไปช่วยซ่อมเสริมเหมือนที่เรากินกินเกลืออะ
ครับ อืม อืมครับ
กินเกลือกินน้ำตาลกินผงชูรสอะไรเนี่ยนะครับในโป่งก็เหมือนกันก็จะมีแคลเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสซึ่งเป็นการสะสม สะสมของซากพืชซากสัตว์นี่แหละที่ตายลงไป นะครับเราจะเห็นได้ว่าโป่งเนี่ยมันจะอยู่ในลักษณะของแอ่ง เมื่อมีการไหลมาทับสมทับถมเนี่ยเมื่อฝนตกหลายๆปีเข้าเนี่ยน้ำก็จะผ่านไปก็จะเหลือแต่ในส่วนที่เป็นสารอาหารแล้วถามว่าทีนี้
ครับ
ปางสีดาของเราเนี่ยถามว่ามีสัตว์ป่าอะไรไหม
อืม
อย่างอย่างนี้ก็ต้องสงสัย
ครับ
ของเรามีทุกอย่างนะ
ครบเลย
เออครบเลย ช้างเสือกระทิงวัวแดง เรามีกันหมดแล้วถามก็มันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยแล้ว
อืม
แล้วสัตว์ที่เขากินเนื้อเขาไม่กินโป่งเหรอไม่กิน ไม่กินเพราะอะไรเพราะว่าเขากินไอ้ตัวที่กินโป่งเข้าไปแล้วไง
ก็ได้แล้ว
มันได้แล้ว <laughs> ดังนั้น ในการที่เราเข้ามามาเที่ยว
ตรงนี้ก็โอเค
ก็โอเค
แล้วยิ่งพวกนั้นเขาเขาล่าตอนกลางคืนด้วยไหมครับหรือว่า
จริงๆแล้วเวลากิจกรรมของสัตว์อาจจะเป็นกลางคืนนะ จะเป็นกลางคืนซะส่วนใหญ่ ถ้าดังนั้นการที่เขาจะเข้ามาดูกระทิงเนี่ย เราแนะนำเป็นว่าประมาณสัก ตีห้า
อืม
ตีห้าครึ่งเราควรจะมาถึงที่นี่
ครับ
เราก็จะมีเวลาอยู่ที่นี่สักประมาณไม่เกินเจ็ดโมง เช้าตรู่กับพบค่ำ จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการดูกระทิง ไม่ใช่ว่าอยากจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้เจอเลยไม่ใช่นะ
เราไม่ได้เราไม่ได้เลี้ยงเขาไว้เราปล่อยเขาตามธรรมชาติคือเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป
เรา ใช่ใช่ใช่ ใช่
ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเขาก็เดินไป อาจจะมีกลางวันอาจจะหลบแดดก็ได้เราก็ไม่รู้ใช่ถูกต้องไหม
ใช่ ใช่เราก็ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าในพื้นที่หากินของเขาเขาก็จะหนีออกไปไม่ไกลเขาก็จะอยู่ในโซนใกล้ๆนี่แหละไม่ได้ออกไปไกลมาก
ครับ ครับ อืม
เนี่ยรอยเท้าเนี่ย เป็นรอยกระทิง
กระทิง
ใช่เนี่ยรอยกระทิง เราก็จะตัดลงมาจากป่าลักษณะนี้ นะ คือลักษณะนี้เราจะเรียกว่าด่านนะ ด่านหรือถนนที่ถูกสร้างขึ้นโดยสัตว์ป่าเนี่ยก็เราจะเรียกว่าด่าน อย่างเนี้ยรอยกระทิงตัวใหญ่มาก จริงๆแล้วน้ำหนักโดยเฉลี่ยของกระทิงเนี่ยพี่คิดว่ามันบางตัวมันได้เป็นตันนะ
อืม
เพราะที่ที่เราได้เคยได้เห็นเนี่ยมันมันตัวโตมาก เนี่ยลักษณะนี้ก็คือรอยรอยตีนเขาเดินเนี่ยก็จะมุ่งหน้าลงไปทุ่งข้างล่างเนี่ย ซึ่งบริเวณโป่งที่เราจะกำลังจะไปกันเนี่ยถ้าเราโชคดีเราก็อาจจะได้เจอไปครับ
ทุกครั้งที่เราเดินลึกเข้าไปในป่า มันเหมือนกับว่าเราได้ย้อนกลับเข้าไปในจิตใจเราอีกครั้งหนึ่งครับ และเมื่อเราลืมตาขึ้น ได้พบผืนป่าตรงหน้าที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เรารู้สึกเสมอว่าธรรมชาติอยู่เคียงข้างเราเสมอ เราได้รับไออุ่นจากธรรมชาติครับ ที่เขาโอบกอดเรา ท่ามกลางความเหน็บหนาว นี่สินะครับ คือความงดงามที่มากกว่าความสวยงามครับ สิ้นสุดไปหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวครับของจังหวัดสระแก้วตลอดสามตอนที่ผ่านมาครับผมได้ไปหลายสถานที่เลยครับได้กินอาหารหลายอย่างแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะให้ผมรู้จักกับจังหวัดสระแก้วได้เพิ่มขึ้นนั่นก็คือผู้คนครับใน อี พี หน้าครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตของคนในจังหวัดสระแก้วแห่งนี้กันครับรับรองได้เลยว่าสนุกสนานไม่แพ้เส้นทางอื่นอย่างแน่นอนและพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับกับรายการท่องเที่ยวสระแก้วคุ้มค่า ห้าห้าห้า ซีซั่นที่สองครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ